เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง silver โจรสลัดแสบป่วนท่านเทพโดยคุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นตอนที่ 19 นะครับ ทุกคนตอนนี้ก็มี NC นะครับยังไงก็ เบ้จะข้ามนะไปอ่านกันเอาเองนะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลองติดต่อสอบถามคุณนักเขียนไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน จูบข้าหน่อย นี่ใครจับข้าแก้ผ้าเนี่ย สิ่งสุดท้ายที่ข้าจำได้คือพวกเราโดนยาปลุก โจ โจเอลดีและฮวนก็แยกตัวกันไปช่วยเหลือตัวเอง ส่วนข้าก็โดนความทรมานจากความต้องการเล่นงาน ก่อนไซรัสจะอุ้มข้ามายังห้องนอนพร้อมกับวางข้าลงบนเตียง วางข้าลงแล้วไงต่อเนี่ย ข้าจำอะไรไม่ได้เลย วางเจ้าลง แล้วเจ้าก็ยั่วยวนพี่จนพี่แทบทนไม่ไหวยังไงล่ะ เย้ย ไซรัสตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เจ้า ข้าได้แต่มองไซรัสด้วยความตกใจ แต่ที่ทำให้ข้าตกใจที่สุดคงเป็นคำพูดของเขา ข้าเนี่ยนะยั่วยวนเขา เป็นไปไม่ได้ เจ้ารู้ไหมว่าตอนนั้นเจ้ายั่วยวนพี่ขนาดไหน เจ้าทำเอาพี่ถึงกับขาดสติเมื่อเห็นท่าทางน่ารักน่ารักของเจ้า ไม่นะ ทำไมข้าไม่เห็นจำอะไรได้เลยล่ะ ข้าได้แต่มองไซรัสที่เขานอนเท้าคางมองข้าที่มีสีหน้าสับสนพร้อมยิ้มออกมาด้วยสายตาเอ็นดู ราวกับกำลังดูเรื่องสนุกสนุกอยู่อย่างนั้นล่ะ เจ้าต้องล้อข้าเล่นแน่ๆเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะมีภาพบางอย่างไหลเข้ามาในหัวข้าไปฉากๆ ซึ่งเรื่องที่ไซรัสพูดมาทั้งหมดเป็นความจริง นี่ข้าทำบ้าอะไรลงไปเนี่ย ข้าเป็นฝ่ายยั่วยวนไซรัส แถมยังเป็นฝ่ายบอกต้องการเขาด้วย แล้วข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเล่า ที่ข้าต้องเป็นแบบนี้มันเพราะเจ้ายาปลุกบ้านั่นเลย ข้าได้แต่เอามือขึ้นมากุมหน้าอย่างเขินอายพร้อมกับซุกหน้าลงตรงอกของเขาเพื่อปิดบังใบหน้า เจ้าจำได้แล้วสินะ จำได้แล้ว และข้าก็ไม่กล้ามองหน้าเจ้าตรงๆแล้วด้วย ทำไมข้าถึงได้พูดแบบนั้นออกไป น่าอายจริงๆเลย อย่าพูดถึงมันอีกนะ ข้าขอละ แค่นี้ข้าก็อายมากพอแล้ว ยามที่เจ้าเขินอายแบบนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ไม่พูดเปล่าไซรัสยังจับมือที่ปิดหน้าของข้าออก ทำให้สายตาของเราสองคนประสานกันพอดี จนข้าต้องหันหน้าหนีเพราะตอนนี้หัวใจบ้านี่มันดันเต้นแรงขึ้นมาจนจะทะลุอกข้าแล้ว นี่ข้าเป็นอะไรไปเนี่ย ทำไมต้องใจเต้นตอนมองหน้าไซรัสด้วย แถมตอนที่ไซรัสโอบกอดข้านั้น ลูบไล้ปลุกเร้าข้า ข้าก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจเลยสักนิด ทั้งที่ปกติข้าต้องรังเกียจที่ถูกบุรุษด้วยกันแตะต้องสิ คงไม่ใช่ว่าข้ารักไซรัสหรอกนะ ไม่หรอกข้าอาจจะขาดผู้หญิงมานานน่ะ และโหยหาเรื่องแบบนี้ ใช่มันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลย เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ พี่เห็นเจ้าเดี๋ยวทำหน้าเขินอาย เดี๋ยวทำหน้าสับสน เดี๋ยวก็ทำหน้าโล่งอก เจ้าไม่ต้องเอาหน้าเข้ามาใกล้ข้าเลยนะ ข้าได้แต่ขยับหนีเมื่อไซรัสขยับตัวเข้ามาใกล้ข้าด้วยความเป็นห่วง ข้าไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ แล้วหลังจากนั้นเจ้าทำอะไรข้าหรือเปล่า หลังจากข้าสลบไปเขาคงไม่ได้แอบจิ้มก้นข้าใช่ไหม นั่นสินะ อย่ามาตอบยียวนนะเฟ้ย สบายใจได้ เรายังไม่ได้มีอะไรเกินเลยกัน ไม่พูดเปล่าไซรัสยังกระชับกอดแน่นขึ้นจนตอนนี้ตัวข้าแทบจะสิงเขาอยู่แล้ว ทำไมเจ้าถึงไม่ทำ ทั้งที่ข้าเป็นฝ่ายเอ่ยปากขอให้ทำแท้ๆ ทั้งที่จะทำก็ได้ ถ้าพี่ฉวยโอกาสทำกับเจ้าตอนนั้น เจ้าคงเกลียดพี่มากแน่ และพี่ก็ไม่อยากฝืนใจเจ้า พี่จะรอจนกว่าเจ้าพร้อม อีกอย่างพี่มีเวลามากมายเพื่อรอเจ้า เพราะงั้นเราก็ค่อยเรียนรู้ไปด้วยกันนะ พูดจบไซรัสก็ก้มลงมาจูบที่หัวข้าเบาๆทำเอาข้าทำตัวไม่ถูก ข้าไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย ข้าจะออกไปดูทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ข้าจะใจเต้นแรงทำไมเนี่ย ข้ารีบลุกขึ้นมาแต่งตัวก่อนจะรีบหนีออกจากห้องทันที ไม่อย่างนั้นไซรัสต้องได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นแรงของข้าแน่ๆ อ้าวกัปตัน ข้าหันไปมองตามเสียงก็พบว่าโจกำลังเดินออกมาข้างนอกพอดี เจ้าไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม แต่จากที่ดูเหมือนโจจะหายดีแล้วนะ ข้าไม่เป็นอะไรแล้วกัปตัน พอดีข้ากินเหล้าที่พวกนางผสมยาเข้าไปน้อย เลยไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่นะ ปลดปล่อยนิดหน่อยก็หายแล้ว แต่เหมือนโจแอลดีนฮวนจะกินเข้าไปเยอะ ตอนนี้ทั้งสามคนยังพักผ่อนกันอยู่เลย งั้นเหรอ งั้นเหรอ ข้าก็คงกินเข้าไปไม่เยอะ ตอนนี้ข้าถึงได้ไม่เป็นอะไรมากแล้ว จริงสิโจ ข้ามีเรื่องอยากปรึกษาเจ้าหน่อย โจเป็นหมอเขาต้องรู้แน่ๆว่าอาการที่เขาเป็นคืออะไร ปรึกษาข้างั้นเหรอ โจถามอย่างงงๆ ข้าเลยพาโจมายังห้องพยาบาลเพื่อหาที่เงียบๆคุยกัน กัปตันมีเรื่องอะไรอยากปรึกษาข้างั้นเหรอ พอถึงห้องโจก็ถามเข้าเรื่องทันที คือแบบว่า มันพอจะเป็นไปได้ไหม ที่ถ้าเราไม่ได้กอดผู้หญิงนานๆแล้วจะรู้สึกใจเต้นกับผู้ชายด้วยกัน ข้ากลั้นใจถามออกไปตรงๆ ซึ่งเหมือนโจก็ถึงกับเหวอเมื่อเจอคำถามของข้าเข้าไป กัปตัน ถึงท่านจะงดงามราวกับผู้หญิง แต่พวกเราเป็นเพื่อนกันข้าก็ยังไม่อยากเรียกท่านว่าที่รักนะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วเว้ย ข้าไม่ได้ใจเต้นกับเจ้าสักหน่อย เจ้าบ้านี่ เดี๋ยวข้าก็จับโยนลงทะเลซะหรอก งั้นกับไซรัส ข้านี่ถึงกับสะดุ้งเมื่อโจพูดออกมา บ้าแล้วนะไม่ใช่สักหน่อย จริงๆนะ แต่เหมือนโจจะไม่เชื่อที่ข้าพูดเลยสักนิด เขาเอาแต่มองข้าด้วยสายตาราวกับมองข้าได้ทะลุปรุโปร่ง ก็ได้ ข้าก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไป แต่เหมือนเวลาข้าอยู่ใกล้ไซรัสทีไร หัวใจข้าเต้นแรงไม่เป็นจังหวะทุกที นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ แต่มันเป็นหลายรอบแล้ว ตอนที่เห็นไซรัสอยู่ท่ามกลางผู้หญิงพวกนั้นไม่รู้ทำไมข้าถึงได้รู้สึกไม่พอใจ และไม่สบอารมณ์มากๆ ในตอนที่เขาช่วยบรรเทาอาการกำหนัดของข้านั้น ข้าไม่ได้รู้สึกรังเกียจเลยสักนิด กลับกันมันรู้สึกดีมากๆเลย คงไม่ใช่ว่าข้าชอบเขาใช่ไหม ข้าไม่เคยชอบใครซะด้วยสิ ข้าเลยไม่รู้ว่าสิ่งที่ข้ารู้สึกตอนนี้คือความชอบไหม กัปตัน ท่านไม่ได้ชอบเขาหรอกนะ พอโจพูดแบบนี้ออกมาทำเอาข้าถึงกับโล่งอก แต่ท่านรักเขาเลยล่ะ แต่เหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงมาที่อกข้าเมื่อโจพูดอีกประโยคออกมา นี่ข้ารักไซรัสงั้นเหรอ ไม่จริงนะ นี่ข้าเผลอตกหลุมรักไซรัสงั้นเหรอ แต่เขาเป็นเงือกและเป็นสินค้าที่เราต้องขายนะ จริง ท่านรักเขา เจ้าก็ไม่ต้องย้ำข้ามากก็ได้นี่ แต่เขาเป็นเงือกนะ และยังเป็นสินค้าที่เราจะต้องเอาไปขายด้วย อีกอย่างข้าอาจจะขายผู้หญิงมานานก็ได้ ข้าได้แต่ซุดเอาคางวางบนโต๊ะอย่างหมดแรง ความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับเผ่าพันธุ์หรือเวลานะกัปตัน ตอนนี้ท่านอาจจะยังไม่เชื่อว่าท่านรักเขา แต่เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เอง ข้าได้แต่ถอนหายใจอย่างคิดไม่ตก แล้วถ้าท่านรักไซรัสจริง ท่านจะทำยังไงกับท่านเทพแห่งลมล่ะ นั่นสินะ ข้าจะทำยังไงดี ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้สิ่งที่ข้าคิดได้คือต้องหาคนที่ฆ่าพ่อแม่ของข้าให้เจอแล้วแก้แค้นก่อน และจากนั้นก็คงต้องก้มหน้ายอมรับความผิด ไม่รู้ว่าท่านเทพแห่งลมจะโกรธข้าขนาดไหน เขาอาจจะโกรธข้ามากจนสาปให้ข้ากลายเป็นไรทะเลเลยก็ได้ แล้วไซรัสล่ะ ท่านยังคิดที่จะขายเขาอยู่ไหม ขายสิ ถึงข้าจะรักเขา แต่ยังไงข้าก็ยังจะขายเขาอยู่ดี เพราะข้าคงเอาเขาติดเรือไปด้วยตลอดไม่ได้ ไว้ทุกอย่างจบค่อยไปชิงคืนมาก็ได้นี่ ท่านนี่มันใจร้ายจริงๆเลยแต่ก็เอาเถอะ ท่านยังพอมีเวลาคิดอีก4 วันว่าจะขายหรือไม่ขายเขา ที่เจ้าพูดแบบนี้แสดงว่าอีก4 วันเราก็จะถึงเกาะการิดแล้วสินะ ขอบใจเจ้ามากนะที่รับฟังข้าเนี่ย อย่างน้อยข้าก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ข้ากำลังรู้สึกอยู่มันคือความรัก ข้าดีใจที่ช่วยท่านได้นะกัปตัน แต่ไม่ว่าท่านจะเลือกเก็บเขาเอาไว้หรือจะขายเขา พวกเราก็จะเคารพในการตัดสินใจของท่านนะกัปตัน ข้ายิ้มออกมาเมื่อได้ยินสิ่งที่โจพูด พวกเขาไม่เคยทำให้ข้าลำบากใจเลยสักนิด กลับกันพวกเขาเข้าใจข้าและคอยสนับสนุนมาโดยตลอด ขอบใจเจ้ามากเลยนะโจ พวกเจ้าไม่ใช่แค่เพื่อน แต่เป็นครอบครัวที่แสนสำคัญของข้าเลยล่ะ ข้าขอตัวไปดูทุกคนก่อนนะ ไม่รู้ป่านนี้ทั้ง3คนจะน้ำหมดตัวไปหรือยังอ่ะ ข้าได้แต่ขำออกมาเมื่อคิดสภาพของทั้ง3คนนั้น เจ้าไปเถอะ เดี๋ยวข้าจะทำอาหารไว้ให้ ข้าจะทำอาหารให้สุดฝีมือเลย อย่า ข้าถึงกับสะดุ้งเมื่อโจแหกปากพร้อมกับมีท่าทีตื่นตกใจ เป็นอะไรของเจ้าเนี่ยโจ ข้าแค่จะทำอาหารไม่ได้จะฆ่าใครสักหน่อย ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นด้วยเนี่ย ข้าว่าท่านไปคุมเรือเถอะ เดี๋ยวข้าไปดู3คนนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวข้าจะไปทำอาหารง่ายๆให้เองอ่ะ หืม ท่าทางกลัวๆนี่มันอะไรกันนะ จะบอกว่าข้าทำอาหารไม่อร่อยงั้นเหรอ ครั้งล่าสุดที่ข้าทำอาหารข้าแค่เผลอใส่เครื่องปรุงมากไปหน่อย พอทุกคนกินอาหารฝีมือข้าเข้าไปก็พากันสลบไป3 วัน 3 คืนเท่านั้นเองนะ นะกัปตัน ถือว่าข้าขอเถอะนะ งี้ก็ได้ ฝากทุกคนด้วยนะ ในเมื่อโจพูดถึงขนาดนี้ข้าก็จะไปคุมเรือก็ได้ฟะ หลังจากนั้นข้าก็เดินออกมาคุมเรือ ส่วนโจก็เดินหายเข้าไปในห้องเพื่อตรวจดูอาการของทุกคนสักพัก ก่อนเขาจะเดินออกมาเตรียมอาหาร ข้าก็กะจะเข้าไปช่วยโจจัดเตรียมวัตถุดิบนะ แต่โดนเจ้านั่นไล่ออกมาซะก่อน ข้าเลยเดินมาส่องกล้องดูบริเวณรอบๆเรือว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 19 นะครับ เดี๋ยวช่วงต้นของตอนนี้มันจะมี NC นะทุกคนยังไงก็ เอามันกรุบกริบอะแต่ว่ามันก็อ่านไม่ได้อยู่ดีอะทุกคนก็ไปอ่านกันเอาเองนิดนึงนะ แล้วค่อยมาฟังต่อ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จ๊ะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด